กรมการสัตว์ทหารบกนะครับได้มอบหมายนะครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานมามอบความสุขนะครับให้กับทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่มาเที่ยวงานนะครับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับณเมืองทองธานีนะครับ Challenger 2 แห่งนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแนะนำตัวผมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวมะหมาสี่ขาทีมงานของผมนี่เองครับทางด้านนู้นก็นั่งได้นะครับทางด้านหน้านั่งได้เลยนะครับนั่งชมได้เลยนะครับอ้าวพร้อมแล้วเชิญ ออกละครับท่าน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 โอ้โหเปิดตัวซะยิ่งใหญ่เชียว ต่อไปครับ โอ้โหไอ้นี่ออกมาอายอีกแกจะอายทำไมวะคนเยอะแยะ อ๋ออายคนเดียวไม่ได้ เอ้ามาแนะนำตัวกันก่อนนะครับแนะนำตัวกันก่อนมันใส่แว่นใส่หมวกใส่แว่นให้เหมือนลูกแกหน่อยได้ไหม นี่ไม่โอ้โหลูกมันนิ่งแล้วก็เอาใส่รองเท้าด้วยเว้ยเฮ้ยเอ้าแนะนำตัวครับครูเจครับครูเจริญบุตรอำภาครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย โอ้โห ดูมันหมุนเลยล่ะโอ้โห นึกว่าจะหันไปทางโน้นเอาทางด้านหน้าด้วยด้านหน้าด้วยเด็สวัสดีครับเรียบร้อยโอ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนสวัสดีเอาปวดหลังอีกโอ้โหอะไรของแกวะเนี่ยสวัสดีเรียบร้อยแล้วฝากกลับเรียบร้อย อ๋อเหลือลูกแกเหรออ๋อจะโชว์เอาโอเคอ้าวพ่อมันไปแล้วทีนี้เอาลูกมันมา โอ้โหอยากเห็นหน้าแม่จริงเลยไหม <laughs> อ้าว มาดูลูกมันครับตัวนี้นะครับเป็นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับมีเด็กๆน้องๆได้ตอบมาแล้วนะครับ มีชื่อเสียงเรียงนามว่าน้องทองหยอยนะครับน้องทองหยอยน้องทองหยอยสวัสดีฝากเนื้อฝากตัวก่อนกับแฟนๆหน่อยเร็ว สวัสดีฝากเนื้อฝากตัวหน่อยแนะนำตัวเองก่อนเร็ว
สวัสดีครับผมชื่อทองหยอยครับสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลตบมือให้ผมหน่อยครับ
<laughs> ไอ้บ้าโอ้แนะนำตัวได้ไหมเฮ้ยอ้าววันนี้จะมาโชว์อะไร
ขอเป็นในแบบก่อนได้ไหม
อ้าวได้เลยได้แล้วแกจะทำไง เดินครับไปเดินรอบครับโอ้โหสุดยอดครับใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วทัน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  โอ้โหไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด ค่อยๆเดินไปอย่างนั้นครับไปหาใกล้ๆครับ ไปไหนแล้วเฮ้ยถึงไหนแล้ว เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นผู้พันลูกออกมาจากผู้พันเฮ้ยตกใจเว้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นหน้าดำๆผมใหญ่ๆด้วยเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยผู้พันนะเฮ้ยไปใหญ่แล้วผู้พันผม ไปเยอะแล้วผู้พันเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยโอ้โหเฮ้ยหันไปมองอีกทีเว้ยไอ้ใช่ผู้พันเปล่าวะ เฮ้ย มีตกใจเว้ยมีตกใจอะไรวะอะไรวะแต่มันใกล้ๆไหนวะขอไปใกล้ๆเลยใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมไม่ดูไม่สนไม่ ไปเลยเว้ยเฮ้ยมาทางนี้เลยแล้วเขาจะดูแกอยู่นะเฮ้ยอ้าว โอ้โหอะไรของแกวะนะเฮ้ยไป เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยอันนั้นพวกเดียวกันโอ้โหดูเป็นดงปิกาจูเขาอีกมองมานี่เดินมาครับมาใกล้ๆครับ เอาทักทายเป็นแฟนก่อนทักทายเป็นแฟนเสร็จแล้วก็มาโชว์ความสามารถให้เด็กดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับเช็คแฮนด์ผมได้นะครับ จับได้ครับอย่าจับปิกาจูพี่นะน้อง
ไอ้บ้าใครเฮ้ยไปจับปิกาจูแกเฮ้ยโอ้โหดูดิ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับเดินให้รอบครับ ไม่ต้องขึ้นเวทีเวทีไม่ต้องขึ้นเล่นไงเล่นข้างล่างโอ้โหมันจะเดินขึ้นเวที เอา ไปไหนล่ะเฮ้ยไม่มีพี่เอ้ยมันโดนปิกาจูอีกไม่เอาโอ้โหไปทางโน้น ต่อไปมีอุปกรณ์ครับมีอยู่7หลักด้วยกันนะครับ7หลักวันนี้ดูนะครับทองหยอยจะทำอะไรให้ดูครับ ไปแล้วครับเดินครับ ลงหลุดไว้ให้ลงไทยแดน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  ไม่ต้องวิ่งเฮ้ยไม่ต้องวิ่งไอ้บ้าจะวิ่งทำไม โอ้โหดูดิ โอ้โหเพลงโอ้โหเสียงตบมือมาเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเลยเว้ยกำลังใจมาบานเลยทีนี้เฮ้ย เอาใส่รองเท้าใหม่ <laughs> รองเท้ามันจะหลุดเฮ้ยดูเจ้าหน้าที่เราตั้งเอาแล้วครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้มันห่างไป ครูฝึกบอกว่าตั้งช่องให้มันเล็กลงหน่อยนี่ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ดูนะครับเล็กลงแล้วครับมาดูครับทองหยอยเขาจะเดินยังไงครับช่องเล็กกว่าเดิมครับ ก่อนที่จะให้ทำอะไรก็จะต้องคุยกันนะครับเนื่องจากว่าพันธุ์พุดเดิ้ลเป็นสุนัขใบหูใหญ่นิดหนึ่งก็จะต้องมีการเปิดหูนะครับแล้วก็แคะก่อนครับแคะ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 ไม่ต้องมาดมเฮ้ยมาดมทำไมแล้วแคะอย่างเดียวโอ้โหไม่แคะมาเอามาดมอีกไอ้นี่ คุยครับคุย อ๋อแกคุยเองไม่เกี่ยวนะอ๋อโอเคโอเคโอ้ ไอ้นี่ นึกว่าจะคุยให้ไว้ คุยกัน คุยกันสมัย เรียบร้อยครับคุยกันเสร็จแล้วครับไปแล้วครับช่องเล็กกว่าเดิมลูกช่องเล็กกว่าเดิมครับขวาครับขวาครับซ้ายซ้ายครับซ้ายครับซ้ายเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงถอยหลังสักตั้งหลังใหม่ไปขวาครับขวาขวาแล้วก็ซ้ายครับซ้ายครับค่อยๆวนขวาครับวนขวาค่อยๆเดินครับซ้ายครับซ้ายขวาครับขวาค่อยๆครับค่อยๆไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยไม่ต้องรีบเฮ้ยไม่ต้องรีบโอ้โหบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาเรียบร้อยโอ้โห ไอ้บ้าจะรีบไปไหนวะนะเฮ้ย อุตส่าห์ slow motion แล้วค่อยๆเดินแล้ว ต่อไป เอาแล้วครับเป็นสุนัขทหารครับต้องมีการออกกำลังกายคาบดัมเบลครับ ดูนะครับโอ้โหดัมเบลหนักมากเลย นะครับโอ้โหดัมเบลหนักโอ้หนักหนักหนักโอ้โห ดูนี่ดัมเบลอันนี้หนักมากครับ สุนัขทหารดูนะครับเขาจะคาบได้ไหมนะครับเป็นดัมเบลที่หนักที่สุดเลยโอ้หนักโอ้ลืมโอ้ขอโทษขอโทษโอ้โหดูนี่โอ้หนักมากเลย หนักหนักเอาหนักครับเอา โอ้แล้วกูไปหยิบขึ้นมาทำไมวะนะเฮ้ยเอาคาบลูกคาบครับคาบดัมเบลลูกดูนะครับ คาบดัมเบลถ่วงน้ำหนักในการเดินครับคาบแล้วครับทีนี้มันคาบไม่ได้ให้พ่อคาบแทนไปแล้วครับไปแล้วครับเดินแล้วครับทีนี้ ไปแล้วครับโอ้โห ดูนี่ มันจะใส่ทำไมวะนะกางเกงไว้เฮ้ย ใส่แล้วเพิ่งจะจู้มันก็โผล่นะเฮ้ยโอ้โหดูมัน แล้วมีเอาเข็มขัดมาเกี่ยวเอาไว้อีกโอ้โหไอ้บ้ามันทำมันแต่งตัวเลอะเทอะนะเว้ยดู ทีหลังต้องแต่งให้มันปิดเลยนะเฮ้ยไปแล้วครับซิกแซกขวาครับขวา ขวาครับ
บอกทางกูด้วยนะ
บอกอยู่บอกอยู่เฮ้ยเลยแล้วเฮ้ยเลยแล้วเฮ้ยขวาขวาซ้ายซ้ายนิดหนึ่งขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายตามมาวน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 กลับมาลูกวนกลับมาวนกลับมาวนกลับมาวนขวาลูกขวาขวาขวาซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 เรียบร้อยครับผ่านไปแล้วครับข้ามดัมเบลเดินครับซิกแซกครับต่อไปครับมีอุปกรณ์ชิ้นต่อไป เอาละครับทีนี้สมมุติว่าเป็นเวทีนะครับ เมื่อสักครู่นี้มันเป็นลานเปล่าๆทีนี้เป็นเวทีแล้วครับ ไปไหนล่ะเฮ้ย ไอ้นี่ชอบเดินเที่ยวเว้ยอ้าวต่อไปครับ ให้เดินตรงครับเดินตรงแล้วจะมีหลักอยู่หนึ่งหลักอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ถอดหมวกออกถอดแว่นด้วย ถอดออกให้หมดของแกด้วย ถอดลูกแกแล้วเฮ้ยถอดกระเป๋าด้วยมันติดว่ะ มันติดกระเป๋านะ อ่ะเอาไปโอ้โหถอดเห็นหมดแล้วอ่ะถอดกระเป๋ามาเอากระเป๋ามานี่กระเป๋ามานี่ เรียบร้อย ได้กระเป๋าฮะ เอาหอยหย่อยฮะโอ้โหดูนี่เอากระเป๋าแบบนี้มาให้ก็ออกเลยเฮ้ยเอ้าต่อไปครับถอดรองเท้าออกเว้ย เรียบร้อยถอดออกให้หมด ต่อไป เหลือแต่กางเกงปิกาจู เอาเลยเว้ยเหลือแต่กางเกงกับพิกาจูไปแล้วครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ใส่แว่นเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทางไหนเฮ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ยเอาดูหน้ามันงงๆครับเอาแล้วครับมันสายตาสั้นครับมองไม่ค่อยเห็นต้องบอกทางมันครับตรงอย่างเดียวลูกตรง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 เฮ้ยอย่าแวะอย่าแวะตรงครับตรงครับเฮ้ยอย่าแวะอย่าแวะทำไมตรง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 นี่ครับระแวงระแวงซ้ายระแวงซ้ายวนไปวนไปนี่ก็ตรงตรงตรง โอ้โหระแวงระแวงตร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 งเรียบร้อยครับโอ้โห มันจะระแวงผ้าพันคออย่างไงนี่เว้ย เอ้า ดูเนี่ยมีเดินไปมีแขวะหันกลับมาแขวะมันนึกว่าใครไปสะกิดมันเอาต่อไปครับ ไปต่อไปครับเดินตรงลูกตรงอย่างเดียวลูกตรงไปครับ
บอกทางด้วยนะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินครับเดี๋ยวจะมีอีกนะครับมีอีกหลายอุปกรณ์ด้วยกันตอนนี้ให้เขาเล่นกับหลักเขาก่อนครับ มาแล้วครับค่อยๆครับ เรียบร้อยครับกระโดดขึ้นหาพ่อมันแล้วครับต่อไปครับมีอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ อย่าลืมนะครับสุนัขตัวนี้เคยออกรายการทีวีมาแล้วออกรายการเกมโชว์นะครับชิงร้อยชิงล้านนะครับตัวนี้เดี๋ยวเขาจะโชว์แบบชิงร้อยชิงล้านให้ดูแต่ตอนนี้เล่นอุปกรณ์ก่อน เมื่อวานไปไหนมา อ้าวเมนิอ๋อมีเด็กแว้นมีวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นมันเป็นเด็กแว้นทำไม เอาแล้วครับครูเจบอกว่าทองหยอยจะโชว์เป็นเด็กแว้นให้ดูครับเด็กแว้นดูนะครับเขาจะแว้นยังไง ทองหยอยเนี่ยเขาจะมีสวิตช์นะครับมีสวิตช์อยู่ทางด้านหลังนะครับ ตีสวิตช์ไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันหน้าเขียวไปตีอะไรตรงนั้นเหรอเฮ้ยมันเหมือนไปตีแกอย่างเงี้ยไปตีไม่ได้ตีมันเจ็บไอ้บ้า เอากดสวิตช์ครับเรียบร้อยครับแว้นเลยครับแว้นแว้น แว้นโอ้โห มันแว้นยกล้อหลังเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาแล้วครับแว้นแว้นแว้น แว้นแว้น โอ้โหมีเบรกด้วยเว้ย ต่อไปครับแว้นเข้าซองครับไปครับแว้นเข้าซองครับมาลูกตั้งหลักให้ดี เขาต้องคาบเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าต้องถ่วงน้ำหนักนะครับให้มันหนักข้างหน้าเพื่อที่หลังมันจะกระดกขึ้นนะครับดูนะครับไปแล้วครับแว้นแว้นแว้น เฮ้ยระวังเสาไฟฟ้าเฮ้ยโอ้โหดูมองทางหน่อยแว้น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  แว้น กลับมากลับมาแว้น มาลูกกลับมา ครับจะถึงแล้วลูกโอเคนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เรียบร้อยครับผ่านไปแล้วครับทองหยอยแวนครับ ต่อไปครับ ต่อไป อ้าวแถมวนกลับมาวนไปแล้วก็วนกลับวนไปแล้วก็วนกลับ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 โเอาเลยครับโอ้โหยึกยักยึกยักมาแล้วครับเส้นซ้ายขวาเอาต่อไปแล้วครับทีนี้ ซิกแซกเสร็จแล้วต่อไปครับ แปลงร่างจากหมาเป็นจิงโจ้ครับกระโดดแบบนี้ครับเอ้ยแปลงร่างเป็นจิงโจ้ครับเป็นหมาอยู่ดีๆไม่ชอบครับทางโน้นลูกกระโดดแบบนี้ครับอีกอันหนึ่งลูกยังไม่หมดกระโดดแบบนี้ครับโอเคครับไปแล้วก็กระโดดกลับลูกกระโดดแบบนี้กระโดดอะไรไม่ใช่เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่อะไรวะนะเฮ้ยมากเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ยากหน่อย เอาแล้วนะครับตัวนี้ดูนะครับต้องดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครูก่อน ครูฝึกเขาจะทำให้ดูนะครับว่า จะต้องทำยังไงต่อไป ดูนะครับดูเขาจะคุยกันครับพ่อกับลูกเขาคุยกันรู้เรื่องนะครับคุยภาษาหมารู้เรื่อง ดูนะครับ ดูตัวอย่างที่ผิดก่อนครับเวลาเดิน ชนแบบนี้ไม่เอานะลูกนะแบบนี้ไม่เอาไม่ทำนะลูกดูตัวอย่างที่ถูกครับตัวอย่างที่ถูกต้องทำแบบนี้ครับก้มแล้วก็ล่อ ล่อล่อแบบนี้ไปล่อทั้ง3อันเลยนะครับ3อันเลยนะโอเคไหมโอเคไหมครับ โอเคไหม
โอเคพ่อสบายพ่อ ไม่มีคนมากดหัวผมนะ
ไม่มีใครกดแล้วไปลูกเดินก้มลอดครับค่อยๆไปก้มลอดครับอีกหน่อยเดี๋ยวก้มลอดนะ ก้มลอดครับไปแล้วกลับก้มลอดครับไปแล้วกลับก้มลอดครับเรียบร้อยครับโอ้สุดยอดลอดซุ้มประตูครับ ต่อไปครับ อ้าวขอคาบตะกร้าด้วยคาบตะกร้าด้วยมาดูครับเผื่อเวลาเขาไปจ่ายตลาดแล้วเจอซุ้มประตูเขาจะได้ลอดไปได้ครับดูครับ ต่อไปครับมีของแล้วคาบให้ดีนะครับต้องคาบให้ดีนะลูกของอยู่ในเต็มตะกร้าเลยตอนนี้เฮ้ยคาบให้ดีเฮ้ยคาบดีๆเฮ้ยของแกหกหมดแล้วโอ้โหอะไรของแกวะนะเฮ้ย มันคาบอย่างกับของก็หกหมดเลยเฮ้ยไปแล้วครับคาบดีๆครับก้มลอดครับค่อยๆก้มลอดเฮ้ยของหล่นหมดแล้วเฮ้ย โอ้โหดูมันไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับไม่เรียบร้อยของในตะกร้าหมดไปถึงบ้านเหลือแต่ตะกร้าพอดีโอ้โหไอ้บ้าโอ้โห ให้ทองหยอยค่าตะกร้าไปจ่ายตลาดนี่เรียบร้อยครับไม่ต้องกินอะไรกันพอดี ต่อไป ต่อไปครับ ทหารเป็นยังไงเขาทำยังไง ดูครับ ฝึกอ้าวแบบทหารเขาฝึกกันเขาทำแบบนี้ครับต้องถอดออกก่อนถอดออกก่อน ดูนะครับเวลาเจอลวดหนามนะครับทหารเราจะนอนหงายแล้วก็ลอดไป แต่ทองหยอยไม่ครับทำตรงกันข้ามครับนอนคว่ำครับ แล้วก็ลอดดูนะครับ นี่ครับหมอบแล้วเขาค่อยๆกระดึบกระดึบไปแบบนี้ครับก้มลอดครับต้องขออภัยในการกระดึบของน้องทองหยอยนะครับเนื่องจากว่าทองหยอยเป็นสุนัขเพศผู้นะครับต้องค่อยๆไปครับยกก้นโด่งๆนิดนึงไปเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวมันย้อนศรนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับข้างล่างครับช่วงล่างมันจะย้อนศรครับขออภัยมันต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไปแบบนี้ครับกระดึบครับนี่ครับก้มลอดไปครับมันจะค่อยๆ slow motion ครับ ก้มลอดครับก้มลอดหน้าตามันจะงงๆอยู่นิดนึงก้ม ก้มย่อเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับพอผ่านมาได้ทีนี้มันกระโดดหาพ่อมันเลย ต่อไปครับ เอาแบบที่ออกรายการเกมโชว์ชิงร้อยชิงล้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โหมันนับอะไรวะนะเฮ้ยไม่ต้องรีบเฮ้ยไม่ต้องรีบ โอ้โหอะไรวะนะเฮ้ย โอ้โหข้ามหัวกันหูกันหูพ่อเอาโอ้ ต่อไปครับมา ได้ผ้าวิเศษละทีนี้ เฮ้ยไปกัดพิกาจูพ่อเราเอาหมดกันเรียบร้อยโอ้โหไปแล้วเว้ยเฮ้ยมานี่เดี๋ยวเอาผ้าพิกาจูก่อนเฮ้ยเอาผ้าพิกาจู เอาผ้าปิดตาโอ้โหกูก็ติดพิกาจูไปเลยเฮ้ยมานี่ลูก จะไปเอาของเล่นอีก เอาผ้าวิเศษมาหย่อยมานี่ลูก โอ้โหอากาศมันเย็นในนี้ไอ้นี่คึกใหญ่เลยเอาปิดตาครับ ปิดตาแล้วครับผ้าวิเศษครับ ผ้าชนิดนี้วิเศษอย่างหนึ่งครับพอปิดตาไปปุ๊บจะมองอะไรไม่เห็นเลยครับวิเศษมากครับดูนะครับถ้าไม่เชื่อไปเลยครับ ไปให้คุณพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆได้ดูกัน ดูนะครับนี่ครับส่องดูได้ครับ ส่องได้ครับจับได้นะครับ แต่อย่าดึงปิกาจูครับ <laughs> เอาละครับไม่เห็นครับไม่เห็นไปแล้วครับ ดูได้ครับส่องได้นะครับ เด็กๆเดี๋ยวร่วมเล่นนะครับหลังจากจบรายการนะครับท้ายรายการจะมีรางวัลแจกเด็กๆให้นะครับเวลาผมบรรยายอะไรไปช่วยกันจำด้วยนะครับผมพูดอะไรไปจำมันจะมีคำถามอยู่ในนั้นนะครับมีคำตอบอยู่ในนั้นด้วย ครับเดี๋ยวพี่ๆทหารจะแจกรางวัล นะครับ พี่นักบินมีเครื่องบินแจกด้วยวันนี้เมื่อวานแจกไป 3-4 ลำด้วยกัน เครื่องบินนะครับเดี๋ยววันนี้ มีแจกอีกเด็กๆนะครับดูนะครับท้ายรายการจะมีอะไรถามนะครับ ตอบได้ปุ๊บรับไปเลย ตอนนี้เอาละครับทองหยอยไปให้เด็กๆดูก่อนนะครับ ดูนะครับมองเห็นไหมมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถามทองหยอยผมจะคุยกับทองหยอยว่า เห็นตามจำนวนนี้หรือเปล่านะครับดูนะครับดูตามจำนวนนี้นะครับ ถ้ามันตอบถูกตามจำนวนนี้เดี๋ยวให้พ่อไปเปลี่ยนผ้าปิดตาใหม่ต้องตอบผิดเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะคุยกับทองหยอยผมมีไมค์อีกหนึ่งอัน ฮัลโหล ดังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไมค์จ่อที่ปากนะครับแล้วก็ให้ทองหยอยพูดกับผมนะครับว้ายไอ้บ้าไอ้นี่คนเฮ้ย คน โอ้โห ดูได้บอกไมค์จ่อปากโอ้โหแค่นี้มันก็เล่นเว้ยไอ้แค่นี้ก็เอาเว้ยเป็นไงฮากริบเงียบเลย เฮ้ยเงียบเว้ยเอา
เหรอ โอ้ยหา
ดู สังเกตที่ปาก
แค่นี้พอ
เอ้าสังเกตที่ปากทองหยอยเอาไม้จ่อปาก
อ้าวเหรอ พี่หยอยถามเยอะ
ได้ข่าวว่าทองหยอยเรียนสูง
โอ้เรียนสูงครับเรียนสูงสูงมาก
เรียนอยู่ชั้นไหน
เรียนอยู่ชั้นบนครับ
เรียนอยู่ชั้นบนครับ ปิงป่องเงียบอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเงียบอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โห
แสดงว่า
เรียนสูง
ปีหน้าย้ายมาชั้นล่างแล้ว
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะเฮ้ยชั้นบนปิงป่อง
ปีนี้เรียนชั้นบนปีหน้าเรียนชั้นล่างแล้ว
ต่อไปถามแล้วกันมา ดูนะครับทองหยอยเอ้ย ทองหยอยเอ้ยโอ้โหเปิดตาโล่เลยปิดหน่อย โอเค ทองหยอย ว่าไง มันบอกว่าว่าไงเอาแล้วนะครับอันนี้กี่นิ้วลูกดูดีๆอันนี้กี่นิ้วดูที่ปากทองหยอยครับดูที่ปากทองหยอยอันนี้กี่นิ้วลูก 2มันบอก2 นิ้วครับโอเคครับไม่เห็นครับ จบข่าวครับไม่ เห็น หมานครปฐมพูดได้ เอ้าต่อไปครับมันบอก2 นิ้วทีนี้ไม่เห็นนะครับปิดตาเดินครับดูนะครับ ว่าจะทำได้เหมือนที่ออกทีวีมาหรือเปล่า เอาละครับ หนึ่งรอบ เหมือนที่นับเมื่อสักครู่นี้ เอาแล้วลูกนะจัดท่าจัดทางให้ดีนะครับ ต่อไปก็จะมองไม่เห็นแล้วครับไปแล้วครับค่อยๆเดินครับ1 2 3 1 2 3 4เฮ้ยมันเป๋แล้วเฮ้ยอย่าหมุนอย่าหมุน อย่าหมุนเข้าในเลนมาเข้าในเลนโอเคตรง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 ระวังเสาระวังเสาวนขวากลับมาวนขวากลับมาตรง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 เรียบร้อยครับไม่ชนครับชูมือหน่อยเร็ว ทำได้ โอ้โห ขอบพระคุณครับจบลงไปแล้วครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทองหยอยและครูเจครับขอบพระคุณครับ ต่อไปครับมาดูสุนัขดาราบ้างเล่นภาพยนตร์เล่นทุกอย่างมานะครับ ถามอะไรตอบได้โอ้โหยิ่งกว่าอับดุลอีกนะครับสั่งอะไรทำทันทีเป็นสุนัขที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับตัวนี้สั่งปุ๊บทำปั๊บสั่งปุ๊บทำนะครับมีตัวเดียวครูเจเท่านั้นที่ฝึกได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันสั่งอะไรทำทันที ดูนะครับใครมีกล้องตั้งกล้องนะครับ เขาทำอะไรกันได้บ้างเดี๋ยวดูเอาให้เจ้าหน้าที่เรา ตั้งให้เสร็จก่อนนะครับดูนะครับอ้าวตั้งเสร็จแล้วอย่าบังนะครับทางนู้นจะได้เห็นด้วยนะครับตั้งใจดูให้ดีนะครับ เป็นสุนัขที่เก่งผมแนะนำตัวเขาสักหน่อยนะครับเขาชื่อว่าน้องอีคิวนะครับน้องอีคิวเป็นสุนัขดารานะครับเล่นละครภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้วนะครับเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลนะครับเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลนะลูก จำไว้นะลูกเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อว่าน้องอีคิว นะครับเอาแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อเขาจะสั่งนะครับสั่งปุ๊บทำทันทีนะครับอีคิว ดูนะลูก เวลาเรามาเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่มาชมเนี่ยเราต้องมีสัมมาคารวะเมื่อเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราจะต้องทำยังไงลูก อ่ะครูเจเขาจะสั่งปุ๊บทำปั๊บเลยนะครับเขาเก่งที่สุดในโลกครับดูนะครับ อ้าวสวัสดีครับเจอผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีครับ เฮ้ย จะลบสงสัยมันไม่ได้ยินเลย ขออีกรอบเดี๋ยวที่คุยกับมันก่อนมันเป็นสุนัขที่เก่งที่สุดในโลกเจอผู้หลักผู้ใหญ่สั่งปุ๊บทำป ครับสั่งครับ สวัสดีครับ เอาเฮ้ย
เขาต้องเจอสัญลักษณ์ว่ะ
ติ๊กตอกเว้ย โอ้สุนัขที่เก่งที่สุดในโลกเฮ้ย เขาตั้งกล้องอยู่นะเฮ้ย รอบเดียวครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะลูก เขาอาจจะบางทีไม่ค่อยได้ยินนะครับเขาเล่นมานานใบหูเขาใหญ่ครับเป็นสุนัขที่เก่งที่สุดเอาอีกทีครับเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องทำแบบนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตบมือ
สวัสดีครับไอ้บ้าโอ้โหมันไหว้แทนลูกมาเลยเฮ้ย เอ้า โอ้โหกูอายเหลือเกินโอ้โหแล้วดูมันนั่งทำหน้าไม่สนไม่สน เฮ้ย แกไม่อายแต่พ่อมันอายให้ดูพ่อไหว้แทนแล้วเฮ้ยโอ้โหดูเนี่ยขายหน้าพ่อหมด
เขาจะเจอ
อะไรวะ ดูเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งกล้องเอ้า ทีนี้เอาดีๆเอาจริงๆแล้วสวัสดีจริงๆครับ1 2 3สวัสดีครับมาเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องสวัสดีจริงๆครับสวัสดีครับ สวัสดีนานๆลูกสวัสดีนานๆสวัสดีครับ
ตบมือให้น้องหมาเนี่ย
โอ้โห ปิกาจูไม่ธรรมดาเลย โอ้โหอายโอ้อารมณ์แล้ว โอ้โหอ้าวต่อไปครับต่อไปเป็นการละเล่นครับนี่ เขาจะมาละเล่นให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาแบบทหารด้วยเหรอ เอาไม่ใช่แบบเก่งที่สุดในโลกเลยนะ โอเคครับไม่เอาไม่คุยแล้วนะเอาไม่คุยแล้วโอ้โหเมื่อกี้คุยแล้วเกิน สั่งปุ๊บทำปั๊บ ต่อไป อันนี้เป็นต้นไม้ในป่า จะลาดตระเวนในป่า จะให้โดดข้ามไอ้บ้าไปโดดข้ามอะไรล่ะเฮ้ยโอ้โห
ใครมีนาฬิกาดูนาฬิกาหน่อยดิ
อ้าวให้โดดเป็นยังไงลูกเป็นยังไง โอ้เป็นดาราเจ้าบทบาทมันเป็นยังไงครับเดินลาดตระเวนมีอะไรไหมในป่า เอาแล้วครับ